สวัสดีทุกคนครับผมพี่เล็กนะครับจากช่อง Lekky story channel นะครับตอนนี้พี่เล็กอยู่กับต้นไม้ต้นนี้นะต้องบอกว่าต้นไม้ต้นนี้พี่เล็กไปตามหามาไปตามหาไม่ใช่ไปตามหาหรอกไปตามหาต้นไม้มาเออเมื่อกลางวันนะครับผมนะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเปิดหอนะเปิดหอก็คือเปิดหอพักใหม่ของเถ้าแก่เก่าพี่เล็กนะครับก็เราก็เลยคิดว่าเออเฮ้ยเราจะให้อะไรเป็นของขวัญเพื่อที่จะดูเหมาะสมนะก็เลยมองว่าต้นไม้มงคลนี่แหละน่าจะเหมาะสมกับการเปิดหอใหม่ไหมหรือขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าจะเหมาะสมก็เลยไปตามหาต้นไม้มงคลกันมานะครับผมก็ไม่คิดว่า จะเอาต้นไหนดีจะเอาต้นไหนดีทีแรกเราก็มองถึงต้นกวักมรกตเนาะแต่ว่ากวักมรกตเอ๊ะ มันก็ยังไงอยู่เนาะเราก็เลยไปเห็นต้นนี้แล้วชื่อต้นเศรษฐีด้วยนะชื่อต้นเศรษฐีด้วยก็เขาเรียกว่าต้นเทียนเศรษฐีนะแต่ว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่าต้นนี้เป็นอยู่ในตระกูลเทียนเศรษฐีนั่นแหละแต่ว่าเป็นใบสีนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีช็อกโกแลตนะพี่เล็กก็เลยคิดว่าเออน่าจะเหมาะสมนะ <laughs> น่าจะเหมาะสมแล้วใบมันสวยด้วยนะฟอร์มดีด้วยพี่เล็กก็เลยซื้อมาสองกอแบบนี้สองกระถางแบบนี้นะแล้วก็เป็นกระถางที่ฟอร์มเท่าๆกันนะครับผมนะที่ร้านเนี่ยบอกว่าขายดีมากนะขายดีมากและตอนนี้เหลืออยู่แค่สามกอแต่อีกกอนึงอ่ะมันใหญ่มากใหญ่ไปนะพี่เล็กก็เลยคิดว่าสองกอให้ดูแบบ balance กันดีกว่าก็เลยซื้อมาแต่จะไปให้แบบอย่างเงี้ย นะจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะจะไปมอบของขวัญแบบอย่างนี้แสดงความยินดีแบบอย่างนี้มันก็จะดูแบบ เอ๊ะกระไรอยู่นะก็เลยไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่ามันมีวิธีการห่อกระถางเนี่ยให้ดูดีนะให้ดูดีด้วยการใช้กระดาษสาเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะครับผมนะว่าจะออกมาแบบไหนอ่ะไปดูกันเลยครับผม ก็ พื้นที่เราอาจจะแคบหน่อยนะ พื้นที่เราอาจจะแคบหน่อยเพราะว่าเลือกอยู่ที่ รีสอร์ทต้นรักนะครับผมนะก็อยู่ที่ประมาณคลองสิบหก นครนายกนะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปช่วงประมาณแต่เช้าเราก็เลยคิดว่าเรามาพักที่นี่แล้วพรุ่งนี้เราก็ออกไปเลยเพราะว่าหอที่เปิดใหม่เนี่ยจะอยู่จากนี้ไปประมาณสองกิโลเมตร นะครับก็เลยมาพักที่นี่ก็จะดูแบบ แคบๆนิดนึง <laughs> แคบๆนิดนึงแล้วก็ข้าวของแล้วก็วางกันแบบอิเล็กเคขะเพราะว่า มาถึงแล้วก็เลยแบบอ่ะพักผ่อนสักหน่อยนะครับ แต่ว่าการพักผ่อนของเราคืออะไรคือการรีแลกซ์ <laughs> คือการโยนข้าวของไปให้แบบว่า <laughs> อิเล็กเคขะอ่ะมาลองทำดูกันครับทุกคน กดเปิดใหม่ อ่ะ ก็คือเราใช้กระดาษสาสองอันเนี่ยเนาะวางไว้ทับไปแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไง คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับพี่ พี่ว่าน่าจะโอเคอยู่ นี่นี่ ก็แบบนี้น่าจะได้อยู่นะเนี่ย น่าจะได้อยู่เพราะดูฟอร์มแล้วน่าจะโอเคอยู่นี่ไง ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเย็บตรงนี้ก่อนเนาะ เพื่อความแบบ ไม่ เย็บจากด้านใน อ่า หนึ่งฝั่งแล้วโอ้ยหนึ่งฝั่งแล้วอะทุกคน หนึ่งฝั่งละ ปึ๊บ แล้วเราก็ ปึ๊บอันนี้อีกฝั่งนึงแบบนี้เดี๋ยวนะ ได้ไหมวะ ได้ไหมได้ไหม ได้เนาะ ปึ๊บ <laughs> เดี๋ยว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  อันนู้นพับเข้ามาด้านนี้เออนี่ไง พับเข้ามาด้านนี้แบบนี้ นี่นี่นี่จับจีบมาอย่างนี้ จับจีบมาอย่างนี้ แล้วเราก็เย็บตรงนี้ ป้าบ เย็บตรงนี้ป้าบ แล้วก็จับจีบมาอย่างนี้ อ่ะมาด้านนี้อีก นี่ป้าบ เย็บตรงนี้ เย็บตรงนี้ ป้าบ อ่ะอีกฝั่งหนึ่ง มาตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บมาด้านนี้ เย็บอีก เย็บด้านนี้อีก ป้าบ นี่เลย นี่เลยพี่เล็กไม่รู้ว่าทำถูกป่ะนะแต่ว่า เราก็เอาในรูปแบบของเราอะเนาะ เนี่ยสวยอยู่นะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาโบมาผูกเลย
มันริบบิ้น
เออเอาโบเอาริบบิ้นนั่นแหละมาผูกเลย น่าจะได้อยู่ อันเนี้ย คือถ้าจะให้มันเป็นแบบห่อเลยมันไม่น่าจะได้เพราะว่า เพราะว่าด้วย อะไรอะไรมันก็เป็นประมาณนี้เนาะอ่ะ เราเอาริบบิ้นริบบิ้นอยู่ไหนนี่เหรอ อันนี้ก็คือเอาริบบิ้นมามัดเลยใช่ปะ ริบบิ้นนี่ต้องวัดก่อนไหมอ่ะ ไม่น่าพออ๋อ โอเค
นี่มันเส้นเดียวเหรอ ฮะ
เราซื้อกี่เส้น อ่ะเดี๋ยววัดดูก่อน อ๋อนี่แหละ เราซื้อมาสองเมตรมั้ง เป็นเส้นเดียวแต่ว่าเป็นสองเมตร อุ้ยได้แล้วเอมมี่ได้ เนี่ยได้แล้วเนี่ย
ไม่เขาหนูบอกว่าตัดเผื่อโบด้วยนะ หมายถึงว่าผูกแล้วก็ตัดเผื่อเผื่อโบเอ่อผูกโบด้วย หมายถึงว่าเราจะมีที่ไอ้นี่โบ
เฮ้ยได้แล้วอ่ะ โออยู่โออยู่
โอเคโอเคแบบนี้โอเคละ
อืมโออยู่ได้ได้นะ เหมาะสำหรับ การมอบดอกมาเอ้ยมอบต้นไม้มงคลอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นมือสมัครเล่นแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเราทำสำเร็จ <laughs> ถึงแม้ว่าเราจะเป็นมือสมัครเล่นนะครับทุกคนแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จนะเนี่ย ทำสำเร็จไปหนึ่งอย่าง โออยู่โออยู่มัดเลยนะ เพราะว่าเวลาเราอุ้มเนี่ยมันก็จะเห็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย โอเคไม่โอเคก็คือสวยอะนะ ปึ๊บ นี่เลย เราเริ่มทำชำนาญแล้วนะครับทุกคน ชำนาญแบบบ้งๆ <laughs> ชำนาญอะไรกัน เมื่อกี้ยังพลาดอยู่เลยนะครับ นี่เราก็มาแบบว่าให้มันอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ นี่เลย โยขึ้นมา โยอันนี้ขึ้นมา นี่โยขึ้นมานะครับ แล้วก็หนีบตรงนี้เลย ให้มันหลบซ่อนนิดนึง นี่นะ โยมาอีกนิดนึง อ้าบ เอานี้ขึ้นมา เอาฝั่งนี้ขึ้นมา นะ เย็บตรงนี้ครับทุกคน นี่ เริ่มเป็นกงจักรเป็นดอกบัวหรือยัง <laughs> เริ่มเป็นแบบว่าเป็นวงๆ เป็นกงๆ เป็นแบบเหมือนดอกบัว เหมือนอยู่ในกลีบบัวยัง นี่นะครับทุกคนก็ใช้วิธีแบบว่า อ่า เราจะพับตรงฐานนะฮะ ไม่ต้องพับด้านบนนะ ตรงฐานเนี่ยเราใช้วิธีพับตรงฐาน อ่า ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะ ลอกเข้ามา <laughs> ลอกเข้ามา แต่ว่าเขาใน YouTube เนี่ยเขาสอนไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เพราะว่าเปิดคลิปมาเขาก็ไม่ได้บอกในเรื่องของการต้องเตรียมกระดาษอะไรยังไงขนาดเท่าไหร่ ไม่มีรายละเอียดตรงนี้ แต่ว่าที่เหลือเราก็ดูเป็นแนวทาง แล้วก็เราก็มาใช้วิธีแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้วิธีแบบเรียนรู้หน้างานเลยนะ อันไหนมันไม่ค่อยเสมอกันแล้วก็เอาออกได้นะ ก็จับจีบใหม่นะ ก็ได้เป็นแบบเหมือนเป็นแบบ เอ่อ เป็นแบบดอกบัวห่อๆนิดนึงนะ ก็เป็นสไตล์นี้นะฮะ เสร็จแล้วพอเวลาเราจะมัดริบบิ้นไปเนี่ย เราก็จะใช้มือห่ออีกทีหนึ่งนะ มันก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย ดูสวยงามเก๋ไก๋สไลเดอร์นะครับทุกคน เห็นไหมนะ เออ ได้ละ ได้ละ มัดเลย มัดรวบตึง มัดรวบตึง ในขณะมัดรวบตึงเราก็พยายามจัดให้มันได้เป็นกีบ เป็นแบบ เป็นแบบเป็นกีบ เป็นแบบนิดนึงอะนะฮะ ให้มันดูแบบมีคลาส มีสไตล์ โอ้โห ช่อนี้สวยอะ สวยกว่าช่อนั้นอีก สวยกว่า
อันนี้จับจีบดีอะ
อ่า นี่แหละ อันแรกมันก็ต้องอย่างว่าแหละ เป็น เขาเรียกว่าเป็นชิ้นทดลองนะ อันแรก <laughs> อันแรกมันก็เขาเรียกว่าชิ้นทดลอง อันนี้ก็อาจจะแบบว่านิดหนึ่งนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาจับด้านล่างเนี่ย แต่ว่าตรงคอกระถางก็น่าจะโอเคละ ไม่ต้องสูงต่ำมากก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าเวลาเราจะมัดให้แน่นๆน่ะ มันทำยากไง ทำยาก
กินได้กินได้
อืม เพราะว่าเวลานั้นมันก็คลายเห็นไหม
กินได้
เออ แต่ว่าก็ได้อยู่ได้อยู่
เอามือ
อืม
คมไ
ได้แล้ว จับจีบดี
สวยค่ะ ยกเว้นเอมมี่ทำนะคะ
ต่อไปเราก็ติดริบบิ้นแล้วนั้นคืออะไร นี่คืออะไร
อ๋อ เอมมี่ซื้อมาเผื่อไว้เผื่อเสียบการ์ดไง
อืม
แบบว่าเอาเอาขาเอาต้นมันอะมันไม่มี ไม้ที่เขาแบบเสียบการ์ด
นี่ เสียบใบได้ไม่เป็นไร ได้นี่สอดเข้าไปเสียบไว้ตรงเนี้ยได้ ไม่มีปัญหาหรือไม่ก็เสียบนี่ แต่เสียบนี้มันเหมือนเราซื้อมาไงแบบนี้เลยเนี่ย ผูกริบบิ้น
โอ้โห
เอ้ยผูกโบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่เลยนะครับทุกคน นี่เลยฮะโอ้โห โอเคมากๆ ค่อยๆค่อยๆ นี่เลย นี่เลย
สีไม่เหมือนกันเพราะว่า
นี่ได้แล้ว อ่าและตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ จัดกระถางดอกไม้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็ทำแบบงูงูปลาปลาตามคลิปที่อยู่ใน YouTube นะครับแต่ทำออกมาแล้วก็ประมาณนี้นะโดนบังคับให้ทำ <laughs> โดนบังคับให้ทำนะ นี่เลยนะครับผมนะ โดนเอมมี่บังคับให้ทำ เอมมี่บอกว่าถ้าทำเองแล้วไม่น่าจะรอด <laughs> พี่เล็กก็ทำได้ประมาณนี้นะแต่ก็ ประเด็นสำคัญเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่การห่อหรอกอยู่ที่เรามองว่าอยู่ที่น้ำใจนะก็คือ ต้นเนี้ย เป็นต้นไม้มงคลเนาะเราก็เต็มใจที่จะมอบให้แล้วก็อยากจะแบบว่าเออ เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะเพื่อเป็นการแบบมาแสดงความยินดีนะครับผมนะอ่ะใครชอบคลิปนี้นะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพล็กด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เพล็กขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.
Pas de soleil.
Lekky story channel นะครับผมนะ